และนี่คือทริปเชียงใหม่ หก วัน ห้า คืน เราเดินทางจากกรุงเทพโดยรถไฟนอนชั้นสอง มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ประเดิมทริปที่ดอยผ้าห่มปก
แต่ ทุกคนเราไม่ได้ขึ้นน่ะ <laughs> จะร้องไห้แล้ว
ไอ้ล้าวมันก็ดันเป็นคนดวงซวยซะด้วยสิ วันที่เราไปเนี่ยฝนตกหนักมาก ตกทั้งวัน เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ให้ขึ้น เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เราก็เลยอดไปเลย แต่ถือว่าเรายังโชคดีอยู่นะทุกคน เพราะหลังจากนี้ทุกที่ที่เราไปพักคือวิวดีมากๆ และหลังจากนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ ไปถ่ายรูปเล่นที่ประตูท่าแพ ไปนั่งเล่นชิลๆที่อ่างแก้วมช
โอ้
และพาทุกคนไปพักโฮเทลที่ถูกมากๆ
สบายตามากทุกคน
แถมยังได้ทำอาหารกินเองอีกด้วย จะเป็นยังไงไปดูกัน
ทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางเข้าตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตัวเมืองนะคะ ทุกคนเรามาแวะกินข้าวซอยนะคะ ตอนแรกจะไปข้าวซอยแม่สายเห็นในรีวิว แต่ว่าคนเยอะมาก เราก็เลยย้ายร้านแล้วก็มาข้าวซอยลำดวน แต่ว่าของเรามาสาขาสองนะคะ สาขาสองร้านใหญ่มาก กินข้าวซอยเสร็จแล้วก็จะไปเข้าที่พักนะคะ เฮ้ย
ไม่ให้กินหรอก
ไม่กินหรอก
กินหอมไหม
ไม่เอาเธอกินเลย ถึงแล้ว ที่พักของเรา มาเช็คอินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามานั่งรอนะคะ ยังเข้าห้องพักไม่ได้ คือเรามาถึงอะบ่ายโมงครึ่ง แต่เขาบอกว่าน่าจะเข้าได้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง เพราะว่าลูกค้าก่อนหน้านี้เขาเช็คเอาท์ช้า เราก็เลยได้เข้าช้าเลยอะทุกคน เราก็ต้องนั่งรอนะคะ ซึ่งตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ได้แล้ว ห้าศูนย์หก อ้าวลืมรองเท้า แป๊บนึง มีกระจกเลย
ผมฟูมาก
โอ้สบายตามากทุกคน ห้าศูนย์หก
ไม่ได้นอนสบายแบบนี้อ่า
ห้องริม
อ่ะ
อืม ทุกคนที่พักวันนี้นะคะ เรามาพักในตัวเมืองนะคะ ที่นี่ชื่อว่าลอยโฮเทลนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดลอยเคาะ ห้องพักที่นี่นะคะ ราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาท หกสี่เก้า ถูกมาก หกสี่เก้า นี่คือ สอง คนนะคะ รวมอาหารเช้าให้ มันจะเป็นสไตล์โฮเทล จะมีห้องที่แบบพักรวมๆกันด้วย ของเราห้องเดียวก็มีนะคะ อาหารเช้ามีให้นะ เราก็จะต้องลงไปกินอาหารเช้าข้างล่าง แล้วก็พวกจานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้แล้วเราก็เอาไปล้างเอง นะคะ ทุกคนแนะนำให้มาที่นี่นะคะ อยู่ในตัวเมืองแบบว่ามันใกล้กับประตูท่าแพด้วย แล้วก็ราคาถูก แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็โอเค มีตู้เย็นให้ไดร์เป่าผม นี่ ทุกคนคะ ตอนนี้สี่โมงนิดๆ เราจะไปทัวร์ที่ตัวเมืองเชียงใหม่กันนะคะ ไปกัน
หนึ่ง สอง
ทุกคนเราอยู่ที่อ่างแก้วนะคะ มช แดดแรงมาก ไป กว้างใหญ่มาก
พวกเราก็สู้แดด
โอ้โห เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินนะคะ แล้วก็ว่าจะเข้าไปนอนพักแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุยต่ออีก ใช่ไหมคะ
กลับแล้วไม่ไหวแล้ว
กาดหน้ามอ ว้าว
ซื้อของเยอะอยู่นะ
อ๋อ เย่เธอพามาตลาดด้วย กินเยอะมาก
เยอะก็แถวบ้าน
<laughs> ตลาดมันใหญ่อะของกินเยอะคนก็เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันสุดท้ายในทริปเชียงใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วเราก็จะว่าจะไปถ่ายรูปเล่นนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปวัดนะคะ ไปไหว้พระ และ
นั่งไหนนั่งไหนนั่งไหน
เอาไหนอะ
นั่งนอก
น้องไหน นี่ทำกินเอง ปิ้งขนมปัง มีแป้งแพนเค้กด้วย
Anything she says, right?
ทำแพนเค้กกินนะคะ
I promise, promise to home like perfect. And then I, I tell you as well, and then mixing them.
เธอไปถ่าย
ประตูท่าแพค่ะทุกคน
ริมถนนนู้นก่อนไหม
ตรงไหน
เขาอยากถ่ายกล้องฟิล์มเธอริมถนนตรงนู้นอ่ะ
ไป เราจะถ่ายรูปประตูท่าแพนะคะ คนเยอะมาก เมื่อวานตอนเย็นน่ะ คนแบบน้อยมาก มาวันนี้ตอนเช้า โอ้โห แดดเปรี้ยงแต่คนสู้แดดมากกว่า เราก็สู้แดดใช่ไหม
อ่า
แวะร้านกาแฟ ขับรถผ่านแล้วเห็น ซัมเวย์อ๋อ นี่เขาขายแบบนี้เหรอ
ใช่อยากไปลองไหม
เราอยู่ที่ถนนช้างม่อยนะคะ ที่เขามาถ่ายรูปกัน อ๋อ นี่ ของน่ารักมาก ราคาไม่แพงด้วยทุกคน ไม่ร้อน
มีน้ำให้ด้วย
อ๋อ
ภัยขณะโดยสาร ตู้โดยสารของเรามีห้องสุขาอยู่ทางตอนท้ายของตู้โดยสาร ห้องสุขาจะเป็นห้องสุขาที่ทันสมัย